ก็อันนี้หม้อข้าวนะครับ เป็นหน้าที่ของ ช่างผมนะครับ ที่จะซ่อมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นของชาร์ป ด้านในไม่มีหม้อมานะครับ มีแต่ตัวหม้อมา ผมสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ มันเปื่อยๆเหมือนจะมันยุ่ยๆนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูก่อนว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับเสียบปลั๊กเสร็จไฟไม่ขึ้นนะครับนี่ ไฟมันไม่ขึ้นเนาะ ก็ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ก่อนจะซ่อม เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันครับผม ตรงนี้หลุดนะครับนี่สงสัยลูกค้าแกะออกดูหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมดู เดี๋ยวเราก็ถอดน็อตตัวนี้ออกหนึ่งตัว ไม่น่ายากครับสำหรับเครื่องนี้ <coughs> อ๋อตรงนี้มันเป็นอันนี้เฉยครับผม มันเป็นสายมันนะ นี่ครับ แต่เราลอง <coughs> วัดดู สักหน่อยก็ดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็แกะตรงนี้ออก เราจะวัดสายก่อนนะครับ เราจะไล่ไปที่ step นะครับ วัดสายก่อน แล้วก็ไปวัดฟิวส์ วัดแผงความร้อนนะครับ ครับสายมัน ก็จะมีเขียวๆก็คือเป็นสายไฟบ้านนะครับนี่วิ่งเข้ามา ตัวนี้ใช้มิเตอร์เสียงก็ได้มิเตอร์ดิจิตอลก็ได้นะครับแต่ว่า ผมจะใช้เป็นระบบเสียงดิจิตอลเนาะ เป็นรุ่นนี้นะครับ เรา reset มาตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ระบบขีดขีดนี้ครับ แล้วก็ reset ตรงนี้ให้เป็นขีดเหมือนกันครับตรงนี้ครับ นี่คือเสียงนะครับ วัดสายขาด แตะกันจะมีเสียง นี่ครับ เราก็แค่เอาปลายสายฝั่ง ปลั๊กไฟนะครับ ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก่อน แล้วก็มากิ้มหาอีก2ฝั่งนี้ครับ เรากิ้ม2สายเลยครับ สายไหนดังก็คือสายนั้นนะครับ นี่ครับ สายนี้ดัง เราก็เปลี่ยนมาสายนี้ สายนี้ก็ต้องดังนะครับ นี่ครับดังครับตืดตืด เขียนได้ยินเสียงนะครับมาใหม่ แสดงว่าสายไม่ขาดครับ ตัวสีเหลืองๆเป็นสายดินนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องวัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ไปรื้อด้านบนกันนะครับ มันจะมีน็อตข้างๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาน็อตออกตัว ผมไม่รู้ว่าตัวนี้หรือตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ออกก่อน น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เขาล็อกสายดินไว้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหน น่าจะเป็นตัวนี้ครับ มันเป็นตัวใหญ่ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ มันไม่มีอะไรนะครับ มันต้องงัดออกครับผม เราไปหาไขควงปรับเบิร์นมาอย่างนี้ครับ หาร่องมันก่อน นี่ครับ นี่ครับงัดออกนี้เลย นี่ครับ โอเค ออกมาแล้วครับผม ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ตรงนี้ตรงโอ้ตรงนี้แดงเลยครับ มีสิทธิ์ว่า เจ้าแผงความร้อนนี่น่าจะเรียบร้อยน้ำมันเก่านะครับ เพราะว่ามันเป็นสีแดงเลย ก็ ตรงนี้มีคราบอะไรนิดหน่อย เราจะมาวัดฟิวส์ก่อนนะครับนี่ฟิวส์ตรงนี้ นี่ครับ เราก็เลือกมาดูนี่ครับฟิวส์อยู่นี่ อ๋อนี่เราก็ต่อมาแล้วครับนี่นี่ครับแต่ว่า ทำไม่ดีนะครับนี่ไม่ได้บักกีเอาไปสวมไว้เฉยๆเดี๋ยวใช้ระบบเสียงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตั้งค่าไว้แล้วเมื่อกี้ เราวัดต่อเลยนะครับวัดฟิวส์ได้เลยครับเราแต่ดูครับถ้าดังก็คือฟิวส์ดีนะครับถ้าเงียบคือเสีย นี่ครับมันเงียบครับผมนี่ ถ้าฟิวส์ดีมันจะดังงี้ครับ เราวัดหัวท้ายงี้ครับ โอเคน่าจะ คลิปนี้น่าจะง่ายนะครับเคสนี้น่าจะง่ายเนาะ เดี๋ยวเราเอาฟิวส์ออกก่อนแล้วเราก็มาบักกีเข้าไป ฟิวส์นี้ถ้าซื้อตัวหนึ่งก็20 บาทนะครับ นะครับตัด อันนี้รอยเขาอันนี้เราจะต่อใหม่เลยนะครับ อันนี้ ลูกค้าน่าจะทำมาแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่า เอาไม่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองใส่ฟิวส์นะครับแล้วเราก็ลองกดดูไฟจะขึ้นหรือเปล่าแล้วความร้อน จะมาไหมนะครับนี่ครับฟิวส์ ก็10 ตัวก็ตัวละ15 บาทนะครับ เสีย ฟิวส์ขาดนะครับผม เดี๋ยวผม จะเอาฟิวส์ใหม่นะครับผมก็ซื้อไว้นี่ครับ10 แอมป์ ซื้อมาทีละ10 ตัวนะครับเวลาลูกค้ามาซ่อมเราก็สามารถที่จะซ่อมให้ลูกค้าได้เลยง่ายดายมากไม่ต้อง ไปวิ่งหาให้มันยุ่งยากนะครับ แล้วก็ตัดออกนิดนึงครับมันเหลือสั้นๆก่อน ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ เดี๋ยวใช้หัวแรงนะครับถ้ามีหัวแรงก็ ใช้วิธีการพันก็ได้ครับแต่ว่าถ้าใช้หัวแรงมันจะมาตรฐานกว่านะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆใช้หัวแรงเนาะ ถ้าฟิวดีมันจะแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องเห็นรูปธรรมนะครับ <laughs> นี่ครับวัดหัวท้ายต้องดังนะครับ นี่ครับ มันจะดังนี้นี่คือฟิวไม่ขาดโอเค เสร็จแล้วเราไล่ที่ปลายก่อนนะครับนี่ปลายตะกั่วก่อน ไล่เพื่อให้มันเป็นตะกั่วจับ แถวบริเวณนี้ก่อนนะครับ ก็ไล่ตรงนี้เสร็จแล้วก็มาไล่ นะ นี่ครับไล่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงคู่ขั้วมันครับ ขั้วหัวขั้วท้ายครับผม ครับให้ตะกั่วมันจับตรงนี้ก่อน นี่รอยเขาอันนี้ไว้มันงองแงงงองแงง ก็ ประมาณนี้เนาะนี่ครับฝั่งนี้ด้วย ก็ไล่อะไรให้มันได้ทีก่อนโอเค แล้วเราก็ เอา ออกมาฝั่งนี้ก่อน นี่เป็น ตัวล็อกไว้นะครับ หนังยางล็อกแล้วก็ล็อกไว้ ง่ายๆนะครับ วิธีทำไม่มีอะไรยุ่งยากวิธีการต่อ ใส่ฟิวส์นะครับหม้อข้าว โอเคเสร็จแล้ว เราก็ อันนี้เราก็วางไว้เหมือนเดิมนะครับวางนี่แหละ โอเควางให้มันอยู่ นี่วางมา วางตรงที่เดิมก็ได้นะครับ วางที่เดิมก็ได้แล้วก็ฝั่งนี้มาต่อเลย ก็ต่อง่ายๆอย่างนี้เลยครับมันต่อ พอให้ไม่ให้มันเป็นเสี้ยนมาก ครับ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวแล้วก็ ออกนะครับแล้วก็มาหนีบฝั่งนี้ไว้ นี้เราใช้เทคนิคอะไรไม่มีนะครับนี่ครับประมาณนี้แค่มันร้อนนั่นเองครับ นี่เราก็ ตะกั่วใส่นิดนึง ก็จับตรงนี้ครับ ตอนนี้เลย ตรงนี้จะยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นของเก่าเขาต่อไว้ไม่ดีนะครับ เขาไม่ได้ใช้หัวแรงเนาะแต่ว่าเขาใช้วิธีการพัน <laughs> บ้านๆมากนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีหัวแรงก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีนะครับก็เอาดีๆแล้วกัน โอ้ไม่ติดนะครับใน ตรงเขาไม่ติด โอเคเดี๋ยวก่อน ผมจะใส่ ตะกั่วเพิ่ม มันติดยาก ตรงนี้เนาะ ก็ใจเย็นนะครับทำเวลาทำเราก็ค่อยๆทำเอา เมื่อกี้มันอยู่แล้วนี่นะ แน่นทับเลยแต่ว่าผมนึกว่ามันไม่อยู่นะครับ นี่ครับ พอเสร็จแล้วก็เอา ลองเขย่าดูครับแน่นแล้วครับผมนี่เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวนี้ลูดมาปื๊ดปื๊ด ลูดไปมันสุดเลยนะครับลูดจนมันไปไม่ได้ครับนี่ โอเคพอลูดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเทสดูก่อนนะครับปิดฝารูมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เราก็ เอาตามรูนั้นเลยครับนี่ตรงนี้นี่ นี่ครับตรงนี้เนาะ ตรงนี้นี่ เราให้มันตรงรูไว้ก่อน เราไม่ต้องปิดก่อนก็ได้ครับเผื่อมันไม่ร้อนนะครับเผื่อมันไม่ติด เราแค่วางไว้ตั้งได้ก็พอ ประมาณนี้ กดฝาออกปุ๊บ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็จะดูว่าไฟแดงตรงนี้นะครับ มันขึ้นหรือเปล่านี่ อันนี้นะครับ อันบนนะครับ ถ้าเรากดมันต้องเด้งมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กครับผม อ้าว มาแล้วครับนี่ไฟแดงขึ้น ทีนี้ไฟแดงขึ้นเสร็จนะครับ ไฟแดงขึ้นเสร็จ เดี๋ยวเราจะหันมาฝั่งนี้ อ๋อ ฝั่งนี้แหละครับ แล้วก็ใช้ไขควงหรืออะไรก็ได้ครับ กดไปที่ตัวกลางนะครับนี่เพราะว่าหม้อเขาไม่ได้ให้มา กดไปนิดนึงครับ กดไป อย่างนี้ก็ได้เนาะ กดไว้อย่างเงี้ย ครับ กดไว้ กดตัวกลางเนาะไว้ กดไว้เสร็จ แล้วก็มากดปุ่มนี้ครับ นี่ครับ มันเลื่อนลงไปข้างล่างแล้วครับนี่ เราแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แช่ไว้แป๊บหนึ่ง ประมาณ 2 นาทีหรือนาทีหนึ่งครับ โอเค ปล่อยนะครับ ปล่อยมันก็จะเด้ง พอเด้งเสร็จเราก็ถอดปลั๊กออกนะครับ อันนี้คือการเทสนะครับ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ แล้วก็เอามือสัมผัสดู นี่ครับ ร้อนแล้วครับนี่ โอ้โห จับไม่ได้เลยครับ เมื่อกี้แค่ 1 นาทีเนี่ยไม่ถึง 1 นาทีเนาะ ประมาณ 30 วิ จับไม่ได้เลยครับ ร้อนครับ แสดงว่าหม้อนี้ใช้ได้แล้วครับผม ก็อาการนี้ก็น่าจะสำเร็จนะครับในการต่อฟิวเนาะ นี่ครับ แล้วก็ประกอบแล้วก็ส่งลูกค้านะครับ แค่นี้ก็ได้ตังค์แล้วครับผม ก็คิดค่าแรงไปนะครับ แล้วแต่จะคิดเอานะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ได้แบบนี้เนาะ ก็ค่าแรง 50 บาทก็พอนะครับ บวกกับค่าของ 20 บาท ประมาณนั้นนะครับ ถ้าทำเองเป็น ก็มันก็จะประหยัดนิดนึงนะ <laughs> ถ้าเองไม่เป็นก็จ้างเขานะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้มักจะหลุดนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขกันตรงนี้ ขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณเพื่อนท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับขอบคุณเพื่อนเหนือภาคอีสานภาคใต้เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับขอบคุณเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามากดติดตามนะครับสำหรับวิธีการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนเสมอ สำหรับหม้อข้าววันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับแค่ฟิวขาดครับสามารถต่อเองได้แล้ว ก็ซ่อมไม่ยากนะครับเพื่อนๆที่มีหม้อข้าวอยู่บ้านก็ลองเอามา test แล้วก็ซ่อมดูนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ